สวัสดีครับ ในช่วงของงานเทศกาลงานเจดีย์ปากน้ำพระสมุทรเจดีย์แห่งนี้แถวปากน้ำก็จะคึกคักมาด้วยคนที่มาท่องเที่ยว อย่างงานเจดีย์นะครับ แต่วันนี้เราจะพามาดูหนึ่งในสถานที่น่าสนใจที่ ที่อาจจะ อยู่ แบบ ซอกลับๆที่คนอาจจะไม่รู้จักกันมากนักนะฮะอย่างวัดมหาวงษ์ปากน้ำนะครับ ซึ่งก็เป็นวัดที่มีความเป็นมาอย่างยาวนานและอยู่ติดกับ บี ที เอส ปากน้ำเลยครับ นี่ครับก็เห็นรถไฟฟ้าวิ่งผ่านไปเลยหอชมเมืองอยู่เป็นฉากหลังนะ ไม่รู้จะกลับมาเปิดเมื่อไหร่นะ นี่ครับวัดมหาวงษ์ครับก็เป็นหนึ่งในวัดที่ แบบมีวิวริมน้ำมองเห็นพระสมุทรเจดีย์ที่เป็นสัญลักษณ์คู่บ้านคู่เมืองได้อย่างสวยสวยงามเช่นเดียวกัน กับตรงลานริมแม่น้ำที่เป็นสถานที่จัดงานนะครับ ก็เคยพามาดูรอบนึงตอนสมัยเริ่มทำช่องเนาะ วันนี้ก็พากลับมาอีกครั้งวัดมหาวงษ์ก็เป็นวัดของมอญนะฮะ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะ เดี๋ยวเราพาไปดูริมแม่น้ำกัน ก็มาประชาสัมพันธ์กันอีกรอบนะ ว่าใครมางานเจดีย์แล้วเดินจาก บี ที เอส ปากน้ำอีกมุมนึงก็จะเจอกับวัดมหาวงษ์เลยนะ นี่ครับก็จะมี เจดีย์อยู่ตรงกลางนะเหมือนรอบที่แล้วจะไม่ได้มาถ่ายตรงนี้ สวยงามเลยครับ แต่คนก็พอจะรู้จักที่นี่ในฐานะลานจอดรถสำหรับคนจะไปเที่ยวงานเจดีย์นะครับก็เสียค่าบริการหน่อยเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นหอระฆังแล้วก็จะเป็นทางขึ้นนะครับตรงนี้ก็จะขึ้นไปยัง อุโบสถ ยกสูงครับ นี่ครับก็จะมีพญานาคจำลองสร้างไปด้วยนะ มองยกสูงตรงนี้ก็สามารถเห็นพระสมุทรเจดีย์ได้อย่างชัดเจนเลยครับนู่นครับ นี่ครับสัญลักษณ์คู่บ้านคู่เมืองฮะ บริเวณรอบๆก็มีเจ้าแม่กวนอิมอะไรให้ ไหว้สักการะกันโดยรอบนะ นี่เลย นี่ครับพระสมุทรเจดีย์ครับ เสียดายที่โบสถ์ยังไม่เปิดนะ ตรงนี้เห็นหอชมเมืองอย่างชัดเจนอีกจุดนะ เรียกได้ว่าเดินทางง่ายมากเพราะมันอยู่ติดสถานีรถไฟฟ้าแค่นิดเดียวเองครับ เดี๋ยวเราเติมไปดูริมแม่น้ำมานะ วันนี้แดดออกหน่อยฮะหลังฝนตกมาทั้งวัน ไปกันครับ มีห้องน้ำด้วย ตรงนี้ก็เป็นชมรมโค้ชสภาบุญแห่งความหวังและศรัทธานะครับ ก็คงเป็นสาขาที่ปากน้ำนะ นี่ครับ แล้วก็มาถึงนะครับสำหรับ ลานริมแม่น้ำเจ้าพระยาฮะ หรืออุทยานพญาครุฑครับ และเพิ่มเติมที่สร้างเสร็จแล้วก็มีทั้งห้องน้ำทำใหม่ แล้วก็ ลานฌาปนกิจสัตว์เลี้ยงครับ สัตว์เลี้ยงที่เรามีความผูกพันแล้วได้เสียไปนะฮะ จากฌาปนกิจตามหลักทางศาสนาก็มาที่นี่ได้นะ ก็สร้างเสร็จแล้ว ถือว่ามาอัปเดตกัน นี่ก็จะเป็นอุทยานพญาครุฑครับ เอาเข้าทางนู้น นี่ครับป้ายยินดีต้อนรับสู่วัดมหาวงษ์ปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการครับ นี่ครับวงตรงนี้ก็ ลอดไปก็จะเห็นองค์พระสมุทรเจดีย์ได้อย่างชัดเจนเลยนะ สวยงามมาก มีร้านค้าเครื่องดื่มให้บริการด้วยนะ เป็นลานพักผ่อนครับ ใครที่อยากมาพักผ่อนดูวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยาแบบสงบสงบแบบ ไม่ใช่แบบสีสันความเป็นงานรื่นเริงแบบงาน องค์พระหรือมีของกินอะไรก็สามารถมาที่นี่ได้นะ นี่ครับก็ ไม่ได้เป็นเขื่อนขนาดนั้นครับ ถือว่าสัมผัสริมแม่น้ำเจ้าพระยาได้แบบดิบๆเลยนะ ด้านนู้นก็เป็นโรงเรียนนายเรือเข้ากรุงเทพนะครับผม เห็นสะพานกาญจนาภิเษกนิดนึงนะ อากาศก็ขมุกขมัวหน่อยนะ ฝนไม่ตกก็บุญโขแล้วครับ นี่ครับก็เป็นพระสมุทรเจดีย์ ทางนู้นก็จะเป็นลานริมเขื่อนเมืองปากน้ำนะ มีโดเรมอนหมูเด้งแล้วก็ นี่ครับเป็นพญานาคฮะ มีเรือแล้วก็ มีพระพุทธรูปตรงกลางนะครับ มาไหว้ก็ได้พระสมุทรเจดีย์อยู่ฉากหลังนะ โอเคเดี๋ยวเราไปริมเขื่อนฝั่งฝั่งนู้นกันต่อครับ นี่ครับวัดมหาวงษ์พญาครุฑอยู่นี่ครับ มีทั้งลานริมแม่น้ำเจ้าพระยาแบบธรรมชาติ แล้วก็จะเป็นลานริมเขื่อนแบบ สร้างริมเขื่อนด้วยก็ได้นะ ถือว่าเป็นมุมลับๆที่อยากให้มากันนะ นอกจากทำบุญแล้ว ก็ยังดูพระสมุทรเจดีย์ได้เป็นบรรยากาศที่สงบๆนะ ใครสายความสงบครับ ก็ได้ยินเสียงเพลงกันในนู่น เป็นฝั่งของงานเจดีย์นะ ลานริมเขื่อนนี้เราจะลอดทาง ด้านหลังเขตกุฏิมานะ อ๋อเป็นเรือของศุลกากรนะฮะ เป็นเป็นเมืองหน้าด่านนะครับ ก็ต้องมีกรมศุลกากรมาประจำที่นี่อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะสุดแล้วนะ เป็นประตูระบายน้ำคลองมหาวงศ์ครับ ก็ชื่อเดียวกับวัดนั่นแหละ มีเรือคอยรับส่งไปทางองค์พระสมุทรเจดีย์นะฮะ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มาแนะนำกันนะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ